Good morning, students. My name is Wanapa Silapot, or you can call me Teacher Wanapa. Okay, today we will study English with Teacher Wanapa. Are you ready? Okay, clap one, clap two. Okay, thank you. อ่ะฮะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนมาพบกับคุณครูวรรณภาอีกนะคะ กับ English Class นะคะ ก่อนอื่นเลย วันนี้คุณครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้นักเรียนฝึกทำกันก่อนนะคะ โดยมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันง่ายๆค่ะ 5 ข้อค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลา 5 นาทีนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ โอเค Have you finished? Have you finished? เสร็จหรือยังกันคะ เสร็จหรือยังเอ่ย โอเค น่าจะเสร็จกันหมดแล้วเนาะ โอเค อ่ะ คุณครูมีอีกหนึ่งข้อมาให้นักเรียนช่วยกันทำช่วยกันทำในห้องนะคะ อ่ะ ข้อนี้ เห็นไหมคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไร He has already da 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 up his room. He has already da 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 up his room. ตรงช่องว่างตรงนี้ค่ะ เติมอะไรคะ เติมอะไร ใครตอบได้ มีไหม Show your hand. มีไหม ใครตอบได้คะ มีไหมเอ่ย มีไหม ใครสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะ จิรพิญญาตอบได้ไหมลูก ตอบได้ไหมคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C cat ข้อ C นั่นเองนะคะ ก็คือ clean ที่เติม ed clean ที่เติม ed นั่นเอง ทำไมถึงตอบ clean ที่เติม ed เพราะอะไรคุณครูนักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะ เหตุผลเพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไร นักเรียนมาดู นักเรียนเห็นประธานของประโยคคือคำว่า he ใช่ไหมคะ he เป็น singular or plural? Singular ก็คือเอกพจน์ plural คือพหูพจน์ เอกพจน์ก็คือประธานที่มีแค่หนึ่งคนหรือหนึ่งสิ่งเท่านั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นพหุนามหรือเป็น plural ก็คือประธานต้องมีกี่คนขึ้นไปนะสองคนขึ้นไปโอเค อันนี้เราเรียนมาแล้วเนาะชั่วโมงที่แล้วเราเรียนมาแล้ว ต่อไปนักเรียนเห็น verb อะไรคะกริยาช่วยที่ตามมากริยาช่วยคือคำว่าอะไร กริยาช่วยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า helping verb นะคะ helping verb ก็คือคำว่าอะไรคำว่า has ใช่ไหมคะ has has ก็คือ verb to have นั่นเองนะคะ has ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ก็คือ singular ใช่ไหมคะ singular ก็คือประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเองถ้านักเรียนสังเกตเห็นอีกคำหนึ่งคือคำว่าอะไร already ใช่ไหมคะ already อ่ะเดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งพูดถึงดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะงงอ่ะเอาแค่นี้ก่อนอ่ะประธานบวก verb to have ก็คือ has นั่นเองเพราะฉะนั้นกริยาที่ตามมาให้เรียนจำไว้เลยว่า ถ้านักเรียนเห็นประธานบวก verb to have have หรือ has กริยาที่ตามมาต้องเป็นช่องที่ 3 อันนี้ O-NET ป.6 ออกบ่อยมาก trick ง่ายๆ trick ง่ายๆ O-NET ออกบ่อยมากอ่ะโอเค พอจะเข้าใจแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเดาซิวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรวันนี้ เราเรียนเกี่ยวกับกิริยาสามช่อง หรือ present perfect tense อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับกริยาสามช่อง ถ้าเราไม่รู้จักกริยาสามช่อง ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ที่ 3 เราจะสามารถแต่งประโยคเป็น present perfect tense ได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความรู้จักกับกริยาสามช่องจำให้ได้ก่อนเนาะจำให้ได้ก่อน โอเค มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลย นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ irregular verb irregular verb irregular verb ก็คือกริยาอะไร กริยาอะไรคะ กริยาที่ไม่ปกติ หรือกริยาที่เปลี่ยนรูปไปเลย เปลี่ยนรูปไปเลย ในที่นี้มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย มีคำว่า อ๋อ คุณครูยก